ดีครับผม
สวัสดีครับ
เพชรวันชัยวันนี้เราเจอกับใคร
โอเล่ครับ
เคยชกกันยัง
เคยครับ
เป็นไง
ชนะมา
นานยัง
เมื่อเดือนที่แล้ว
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ วันนี้ร้อย
132 135
มาเท่าไหร่เมื่อเช้า
135.5
ผ่านเรียบร้อยนะไปซ้อมอยู่
สวัสดีครับ
กี่ไฟต์แล้ว
ไปแรก
ไฟต์แรกนะเราชกมวยตอนนี้ถึงร้อยไหม
เกิน
เกินนะสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะ2แพ้1
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
132
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
65 24
สไตล์ไงเรา
ฝีมือ
โอเล่นี่ก็น่าจะเข่าไหมเข่านะเราเมื่อเช้าถ่ายรูปคู่ใครยาวกว่า
เท่าๆกันครับ
เท่าๆกันนะเอาเราเด็กจากจังหวัด
ชุมพรครับ
ชุมพรฝากแฟนคลับเชียร์นะเด็กชุมพร
ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ
ครับ
โอเค โอเล่นะวันนี้เราเจอกับเพชรวันชัยเคยชกกันบ้างยัง
ครับผม ชกไฟต์ที่แล้วครับอยู่ชลบุรีครับ
เป็นไงเรา ชนะหรือแพ้
ก็พลิกแพ้พี่เข้ามาครับ
วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ร้อยเท่าไหร่
135ครับ
ว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
1.4ครับ
ผ่านเรียบร้อยนะไปซ้อมอยู่นะ
ครับผม ซ้อมที่อุบลครับ
อุบลนะค่ายอะไร
ค่ายอุบลครับ
ของพี่เอิงอยู่นะกี่วันเบ็ดเสร็จ
ครับผม ก็3 อาทิตย์ครับ
สูงเท่าไหร่ความสูง
172ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
65 66ครับ 17ครับ
ชกมารวมๆสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
89 3 ไฟต์หลังชนะ1แพ้2ครับ
หนึ่งแพ้สองนะล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
132ครับ
วันนี้ร้อย
35ครับ
คุ้มไหม
คุมครับ
กี่โลได้
5ครับ
อ๋อก่อนนิดหน่อยอ้าวคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวอุบลช่วยเชียร์ด้วยนะครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับโอเค
ครับขอบคุณครับ